สมาร์ทวอทช์ในราคาสบายกระเป๋าที่ให้ฟังก์ชันพื้นฐานมาครบจากแบรนด์ Y ครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนแล้วกันครับ ในกล่องของเขาก็จะแถมสายชาร์จมาให้ครับในลักษณะประมาณนี้ เวลาคุณจะชาร์จก็ง่ายๆครับ เอานาฬิกาของคุณมาจิ้มได้เลย มันจะเป็นแม่เหล็กดูดเข้าหากันแบบนี้เลยครับสำหรับวัสดุภายนอกนะครับจะเป็นพลาสติกนะครับและมีรูปทรงที่แข็งแรงถึกบึกบึนแบบนี้ครับสายเป็นสายซิลิโคนเกรดคุณภาพนะครับและตรงนี้จะเป็นสแตนเลสพิมพ์ไว้ด้วยว่าเป็นยี่ห้อ Y ครับพลิกมาด้านหลังก็จะเห็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ซึ่งเซ็นเซอร์ของเขาก็แม่นเอาเรื่องครับสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบหน้าตาสมาร์ทวอทช์ที่เป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นจอมอนิเตอร์อะไรอะนะครับสมมุติว่าคุณใช้อยู่แล้วคุณเอาไปขูดไปขีดหรือคุณจะทำมันหลุดมือแบบนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะหยิบมันด้วยความสบายใจและปลอดภัยแน่นอนเพราะมันแข็งแรงครับหน้าปัดของมันก็มีความละเอียดที่ HD มีความใหญ่ถึง 1.32 นิ้วครับแล้วก็ทรงนี้ครับคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเอาขึ้นข้อแบบนี้แล้วก็เข้ากับทุกลุคทุกการแต่งตัวคุณได้เลยและอีกหนึ่งอย่างเรื่องความสบายใจคือคุณไม่ต้องห่วงครับเพราะนาฬิกาตัวนี้คือ กันน้ำได้ที่ระดับ IP67 ช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนอยู่ไม่ต้องห่วงครับมันกันน้ำครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับคือชาร์จ1ครั้งอยู่ได้นานถึง15วันกันเลยคุณดูตัวเลขตรงนี้ครับเหลือแบต 65% นี่ผมใช้มาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับเหลือแบตอยู่ 65% เกินไปวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆครับคุณโหลดแอปที่ชื่อว่า MTWear มาครับหน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าคุณไม่ชอบหน้าปัดแบบนี้เขาก็มีให้เลือกมากมายเลยครับในแกลเลอรี่ของเขาสมมุติว่าคุณเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับคุณก็จิ้มไปแล้วก็ sync กับหน้าปัดได้เลยพอมาโหลดเสร็จแล้วคุณก็จะได้หน้าปัดนาฬิกาอันใหม่ของคุณแบบนี้เลยฮะฟังก์ชันพื้นฐานของมันก็ sync กับแอปทั้งหมดเลยครับคุณสามารถบันทึกค่าสถิติต่างๆได้เลยอาทิเช่นคุณจะใส่ไปออกกำลังกายโหมดออกกำลังกายตรงนี้มีกว่า11โหมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ของเราคือคุณสามารถคุยสายผ่านนาฬิกาตัวนี้ได้เลยนะครับโดยที่บางครั้งเราไม่ได้อยู่ติดโทรศัพท์เราก็ไม่จำเป็นต้องยกโทรศัพท์มาก็คุยผ่านตัวนี้ได้เลยฮัลโหลทำอะไรอยู่เหรอและอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมใช้งานบ่อยมากๆคือการตรวจจับการนอนครับว่าเรานอนไปกี่ชั่วโมงและหลับลึกหลับตื้นขนาดไหนมันวัดการเต้นของหัวใจได้แล้วมันก็มีฟังก์ชันพื้นฐานที่มันควรจะมีในสมาร์ทวอทช์นะครับผมว่าสมาร์ทวอทช์ของ Y เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยครับโดยที่คุณไม่ต้องมากังวลในการชาร์จไม่ต้องกังวลในการใช้งานเพราะรูปทรงมันถึกบึกบึนแบบนี้และราคาสบายกระเป๋าที่สำคัญคือคุณจะได้ warranty ถึง1ปีเต็มครับเป็นประกันศูนย์ไทยเลยถ้าใครอยากได้หาซื้อได้ตามตัวแทนจัดจำหน่ายและร้านค้า IT Gadget ชั้นนำทั่วไปตามที่ขึ้นให้เลยครับฟังมาขนาดนี้ ต้องมีแล้วแหละครับ